โครงการปรับภูมิทัศน์กุฏิเสนาสนะคณะหมายเลข1วัดโมลีโลกยารามราชวรวิหาร เสร็จสิ้นลงแล้วอย่างงดงามสำหรับโครงการปรับภูมิทัศน์กุฏิเสนาสนะภายในคณะหมายเลข1นับเป็นอีกหนึ่งก้าวแห่งความสำเร็จที่เปี่ยมด้วยความปลื้มปิติ คณะสงฆ์ในคณะหมายเลข1วัดโมลีโลกยารามราชวรวิหารแห่งนี้ ขออนุโมทนาขอบคุณในน้ำใจอันบริสุทธิ์ของเหล่าศรัทธาญาติโยมผู้มีจิตเป็นกุศลที่ได้ร่วมกันสละทรัพย์ แรงกายและแรงใจช่วยกันบูรณะและปรับภูมิทัศน์ให้กลับมาสวยสดงดงาม สมดังพระอาราม สมศักดิ์แห่งวัดหลวงอันทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ กุฏิคณะหมายเลข1หรือกุฏิเจ้าอาวาสแห่งนี้มีประวัติยาวนานกว่า 200 ปี เริ่มสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 เดิมเป็นตำหนักแดง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้รื้อจากพระราชวังเดิมมาปลูกถวายวัดโมลีโลกยาราม เพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินี พระบรมราชชนนีของพระองค์ตำหนักดังกล่าวมีต้นเขามาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1และเป็นสถานที่ประทับของเจ้านายฝ่ายในหลายพระองค์ก่อนจะกลายมาเป็นกุฏิเจ้าอาวาสในเวลาต่อมา ภายหลังพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ทรงโปรดให้ย้ายตำหนักแดงไปประดิษฐานที่วัดเขมาภิรตาราม ซึ่งเป็นวัดที่สมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินีทรงบูรณะไว้ และได้โปรดให้สร้างกุฏิตึกหมู่ใหม่ ถวายวัดโมลีโลกยารามแทน พร้อมบูรณะปฏิสังขรณ์พระอุโบสถ โดยเชิงตราพระราชสัญจกรประจำพระองค์ไว้เป็นสิริมงคล นับแต่นั้นมากุฏิคณะหนึ่งได้รับการดูแลสืบทอดต่อกันมายาวนานกว่า 190 ปี เป็นสถานที่รวมทั้งคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ศิลปะ และจิตวิญญาณแห่งพระพุทธศาสนา การดำเนินโครงการปรับภูมิทัศน์ในครั้งนี้ จึงถือเป็นการอนุรักษ์ศาสนสมบัติอันล้ำค่า ให้คงอยู่คู่กับพระอาราม และศาสนสมบัติสืบไป ในฐานะเจ้าคณะปกครอง คณะหมายเลขหนึ่งและคณะสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาที่นี่ ขออนุโมทนาในกุศลจิตของคณะเจ้าภาพทุกคนทุกท่าน ที่ได้ร่วมกันทำให้กุฏิเสนาสนะ กลับมางดงามสมบูรณ์พร้อมเป็นสังฆสถานแห่งการศึกษา และเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมอย่างแท้จริง และในปีการศึกษาหน้านี้จะได้ดำเนินโครงการที่ 2 ว่าด้วยการปรับปรุงรายละเอียดเพิ่มเติม เพื่อพัฒนาให้กุฏิคณะหนึ่งนี้ เป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ และเรียนรู้ภาษาบาลีสำหรับพระภิกษุสามเณรสืบไป ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยจงอภิบาลรักษาทุกคนทุกท่าน ให้ประสบแต่ความสุขความเจริญ และความก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปเทอญขออนุโมทนาสาธุ